โอ้ย สวัสดีครับเพื่อนๆพบกัน อีกเช่นเคยนะครับกับผม กับการนำเสนอเหรียญของหลวงปู่บุดดาปัญญาธโรนะครับเจจิอายุยืนหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปีหกราชการหรือหกแผ่นดินนะครับอันนี้เป็นรุ่นนี้นะครับ เป็นรุ่น หน้ายักษ์นะครับ นะอันนี้ผมมีอยู่สองเหรียญเนาะเหรียญนี้ก่อนหน้านี้ก็ถ่ายไปแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูตัวเหรียญกันนะครับเป็นชุดกรรมการนะครับสวยๆเลย โอเค ผมมีอยู่สองเหรียญนะครับรุ่นนี้ ไม่ สวยๆเลยนะครับเพื่อนๆ อ่ะ จับไหม ต้องเอาหน้าบังไว้ก่อน <laughs> มือไม่ค่อยนิ่งนะครับเพื่อนๆ โอเคจับแล้วสวยงามนะครับสวยงามมากเลยนะครับเพื่อนๆอันนี้เป็น เหรียญพิมพ์หน้ายักษ์นะครับมหามงคลเศรษฐี บารมีหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปีนะครับมหามงคลเศรษฐีบารมีหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปีหรือ เหรียญหน้ายักษ์นั่นเองนะครับเป็นชุดกรรมการนะครับ เราดูข้อมูลตัวเหรียญแป๊บหนึ่งนะครับเพื่อนๆ โอเคข้อมูลด้านหน้าก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับ ก็จะเป็นรูปหน้าหลวงปู่ใหญ่ยักษ์แบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆ ลงยาพื้นสีขาวนะครับ จีวรสีส้มขอบแดงนะครับเป็นอักขระล้อมรอบอยู่นะครับผม อันนี้เป็นเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับชุดกรรมการนะครับ อ่าเดี๋ยวดู ขอดูด้านหลังแป๊บหนึ่งนะครับอันนี้ได้หนึ่งหกหนึ่งมาเนาะร้อยสิบเอ็ดปี อ่า กรรมการร้อยสิบเอ็ดปี โอเค ดูด้านหลังกันต่อนะครับเพื่อนๆสวยๆเลยเนาะ ด้านหลังก็จะมีรูปพระแก้วมรกตอยู่ด้านบนนะครับถ้ากล่าวผิดไปต้องขออภัยด้วยนะครับอันนี้ผมคาดเดาเอาเนาะ ข้างล่างเป็นไก่หนึ่งตัวนะครับข้างล่างไก่ก็จะ เขียนร้อยสิบเอ็ดปีไว้นะครับส่วนด้านท้ายไก่เขียนชุดกรรมการไว้นะครับอันนี้เป็นเลขหกหนึ่งนะครับเลขหกหนึ่ง เนาะถ้าจำไม่ผิดนะครับเลขหกหนึ่ง ข้างล่างก็เขียน หลวงปู่ปุตตาปัญญาธโร วัดป่าใต้พัฒนารามอำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้วไว้นะครับ ข้อมูลใดผมกล่าวผิดพลาดไปต้องกราบขออภัยเพื่อนๆณที่นี้ด้วยนะครับ เอ่อหนึ่งหกหนึ่งนะครับชุดกรรมการหมายเลขหนึ่งหกหนึ่งนะครับเลขหนึ่งหกหนึ่งเนาะเมื่อกี้ดูไม่ชัด <laughs> เลขหนึ่งหกหนึ่งนะครับ ข้อมูลใดผมกล่าวผิดพลาดไปต้องกราบขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับส่วนท่านใดมีข้อมูลเพิ่มเติมบอกกล่าวแจ้งเตือนกันได้นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญ สวยๆนะครับของหลวงปู่บุดดาเหรียญ พิมพ์หน้ายักษ์ มหามงคลเศรษฐีบารมีหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปี ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมครับ